<coughs> ตอนนี้เราก็เล่นไปแล้วนะครับประมาณ3 EP เฮ้ย EP นี้ EP ที่3หรือเปล่าวะใช่แล้วครับผมแต่ EP นี้เราจะไม่ธรรมดามากๆเพราะว่าเราใช้ FC เราช่วยลุมกระทืบและประชาทัณฑ์นะฮะแต่ว่าเราจะเก่งขึ้นไหมไปดู อันนี้คือเริ่มใหม่เลยนะ <laughs> เริ่มใหม่ครับ จะเริ่มใหม่ไปถึงไหนนะครับเพราะว่ารอบแล้วมันรู้สึกเกรียนเกินนะครับน้องๆคือเอาไอดีที่แบบ มีอะไรตึงๆมาเงี้ยไม่ใช่ไงเราต้องเริ่มใหม่ที่แบบไม่มีอะไรเลยเว้ยเราจะได้เริ่มมาจากศูนย์กับรายการที่ จะไม่เติมก็ไม่ได้มั้งแบบเนี้ยมันต้องเติมเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะหรือว่าในอนาคตเราต้องเติมหรือเปล่าหรือว่าแบบนี้สามารถเล่นสายฟรีได้แบบ 100% ได้ไหมเพราะว่าสุ่มแล้วสไตล์การเล่นมันทับกันไปเรื่อยๆอ่ะหรือว่าเรามีสามารถจะปลดฟรีได้ตามเลเวลหรือว่า quest หรืออะไรหรือเปล่า รู้ก็บอกกันได้นะนั่นนอน จุบมวบ เดี๋ยวตอนนี้ครับเหมือนเดิมครับสไตล์เราเหมือนเดิมคือตั้งปุ่มนะฮะผมไม่รู้ว่าตั้งปุ่มนี้มันจะดีขึ้นสำหรับผมหรือไม่ หรืออย่างไรประการไหนแต่ตั้งไว้ก่อนเราจะทำการตั้งปุ่มนะครับในการไหลลื่นและพวกนี้ผมจะตั้งใหม่หมดเลยเป็น skill เรียงกันเป็น1 2 3เลยนะครับทุกคน เอาว่ะ จะดีขึ้นขนาดไหนไปดูแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องตั้งเรื่องแล้วแต่คนน่ะถนัดแบบไหนก็ตั้งแบบนั้น ใช่ไหมทุกคนเพราะว่าความยาวของนิ้วเราไม่เท่ากันนะเนาะเราก็ตั้งให้มันแบบ สมมุติใครนิ้วสั้นก็ตั้งให้แบบปุ่มมันอยู่สั้นหน่อยนะครับใครนิ้วยาวก็ตั้งให้ปุ่มมันอยู่ไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยมันจะได้ถนัดนิ้วนะครับเนี่ย ปัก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 รัวนิ้วหน่อยอะไรเงี้ยตั้งปุ่มเสร็จแล้วเราก็วอร์มนิ้วนะครับผมเนี่ยตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนตั้งแบบไหนนะแต่ผมว่า skill อยู่ที่1 2เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่โอเคนะครับถ้าสมมุติว่าผมเคยชินกับการเล่น LOL หรือเกม MOBA นะครับ skill มันจะอยู่ประมาณนี้โอเคน่าจะง่ายกว่า หรือเปล่า <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัวโอเคได้อยู่ส่วนการปลุกพลังก็จะเป็น G เหมือนเดิมนะครับปึ๊บโอเค อู้พอได้ครับพอได้อยู่ใกล้ศัตรูแล้วมองศัตรูมันจะอยู่ใกล้ศัตรูยังไงไม่มีสักคนอ่ะอยู่ใกล้กูได้ไหมอ่ะ <laughs> ให้ตายเถอะ มันไม่ได้ไงโอเคเดี๋ยวเราไปฝึกจริงกันดีกว่าครับทุกคนจัดไป
เปลี่ยนสไตล์ใหม่ดีกว่า สุ่มดิ เฮ้ย เฮ้ย ดีไหมวะเนี่ย ไม่รู้ใช้ไปก่อนใช้หมดอะตอนเนี้ยเฮ้ยขอเป็นกองหน้ามั้งนี่ อ้าวเล่นคนเดียวเหรอ เฮ้ย ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง สวย สวย คุณพร้อมหรือยังขาขวา เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ skill อะไร skill วิ่งไวเหรอ อ๋อมันมี skill งอกมาใหม่โอเค ไม่รู้มั่วมั่วครับมั่วครับ น้องน้องขอไม่ได้ละกดไปเลยอ๋อไม่มี สามคืออะไรวะ ชุบปุ๊บปุ๊บ สามคืออะไรวะเอ้า มันพุ่งได้เหรอ นี่โคตรมั่วเลย โอ้มันพุ่งรัวๆเหรอ ยังมั่วจัด ไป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  หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัว ปุ๊บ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  กดใส่ศัตรูกดใส่โอ้ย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  ก็ตึงก็ตึงบง โอ้ยเอาเข้า เอา เข้าเลย อ๋อเมื่อกี้มันข้ามหัวใช่ไหม อ๋อ รู้แล้วมันก็จบฟับฟับปุ๊บฟับ เจนน้องใจเย็นน้อง AI โกพี่น้อง เกรงใจ AI โกพี่ เฮ้ยเสื้อขาวด้วยทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันใจเย็นน้อง จะมีใครเสียบเราไหมน่ามี น่ามีนะ อุ้ยแล้วปลูกพลังว่ะปลูกพลังมาได้อะไรวะตัวเนี้ย skill หนึ่งทำอะไร สองสาม ไอ้เหี้ยเป็นลมเฉยทำอะไรได้วะ เสียบต่อหน้าต่อตา มั่วล้วนๆ โอ้โห
สนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อป ตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ แมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะ อย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษจินเกช็อปบริการจำหน่ายแบบลุ้นดวงแบบสุดตรึง บอกเลยว่าไม่มีเกลือครับน้องๆดูดีๆนะ บางอันก็มีเกลือและไม่มีเกลือต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีเกลือนะครับผม ซื้อยังไงก็ได้ของแน่นอน จัดไปเลย มีสุ่มปลาสุดเทพด้วยนะครับผมปลาเนี้ก็จะเป็นปลาแอคซาแบบสุดตึง สามารถรวมของรางวัลได้นะครับ
แล้วน้องที่เราจะ จริงจังเว้ย ที่เราจะได้เลเวลเว้ย ขอสักตัวได้ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย อีกรอบอีกรอบ เอ้ยเอ้ย ดีไหม เหมือนกัน คูนิกามิตัวอะไรวะลิขสิทธิ์บ้าง คูกิกามิ โอ กิกามิ เฮ้ย <laughs> เป็นรูปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เหรอ ใช่ไหม คูนิกามิไว้จะจ่อเกินแล้วโอ้ประเด็น ดีดีทำดีโยนมา ทบไหลเขาดังเปี้ยงเขาให้ ปุ๊บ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 โอ้เป็นลมจ่อโอ้กูบอกขนาดนี้นะ ปล่อยกูเถอะ เราชื่อใจน้อง ใส่เต็มไข่เลย เต็มไข่โกเลย ปวดโตหมาเอาละโอ้ เดี๋ยวว่าตะกี้ตึงปะโถ กระทบไหลก็ดังโป้งเขาให้โกกระเด็น มันเหนื่อยนะเฟ้ย สยับยับเลยทำดีมากน้องทำดีน้อง นี่เผาขนโดด โดดจับกบ แทงไหปลาร้าเอ้ย มัวเกินมัวจัด มัวจัดจัดเฮ้ย ใจเอ๋ ใจเอ๋ กดไม่ติดหรอวะ โอ้ เตะอะไรวะน่ะ อ๋อติดกันเองเอาเสียบเลย งัดไอ้เหี้ยบอลหาย เหี้ยไกลจัดอะ ช่างชอบ โอ้โหเตะเข้าโกเลย อะไรวะน่ะที่น้ำเงินเขาเล่นบ้างนี่น้อง เอ้ยขาล้วนๆเอาละสิ่งแรกปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแปะโอ้ยอะไรวะ อะไรวะน้อง เราได้เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับผู้ช่วยเหลือที่จริงใจนะ เฮ้ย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 อันติเมตเชีย เชีย ยืนตำแหน่งที่เกรกันพอดี โอ้ เฮ้ยจุ๊บมวบเลยทีหนึ่ง จุ๊บมวบแทง เอาแทง เขายิงแม่นนะ
พี่ไม่จี๊ดขนาดนั้น
อย่าจี๊ดพี่ไม่กรีดขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้ว ยิงผิดประตู กดปุ๊บเสียบขาเสียบไม่ได้ครับบล็อกเลยละกัน งัดดากโกไม่อยู่ เอ้ย เอ้ย โกไม่อยู่พอดี อ้าวเฮ้ยไม่ไป เฮ้ย ไม่เตะไม่ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งเสียบกันนะเว้ย มุดหันไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย อ้าวไอ้สัตว์โกตัวเอง เอาเสียบ ไม่รู้ skill สามทำอะไรครับ เอาเสียบ เอาสามทำอะไรไม่รู้เตะไปแล้วไปไหนไม่รู้ด้วย เอ้า ดีที่เตะถูกทางอยู่เรียบร้อยทีมฟ้าได้ครับสไลด์ไปต่อครับ จังหวะนี้ฮะ เลี้ยงต่อครับยังไง วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆครับโอ้โดนแทงหลังเรียบร้อยแต่ไม่ได้แล้วครับผมกำลังบล็อกหลังให้อยู่ฮะ จะยิงมาหรือเปล่า เป้ง เป้ง ส่งไปแล้วครับผมจังหวะนี้ เพื่อนสานต่อหรือไม่โอ้ยเพื่อนสานต่อครับปุ๊บปั๊บ ปุ๊บมาปุ๊บปั๊บแล้วเข้าไหม เข้าไหมกำลังเล็ง ยิงครับผมเรียบร้อย support ที่จริงใจ เฮ้ย กูเป็นไรกูเป็นลม monster แม่งมี monster ใช้เตะบอลด้วย เกิดไปแล้ว นะครับ monster ใช้เตะบอล อะไรครับหน้า อะไรครับหน้า monster ที่เตะบอลครับ เขาจะไม่ส่งให้ใครทั้งนั้น เขาจะไปอย่างเดียว โป้งเข้าให้ โกกลับมาแล้ว อ้าย เป็นลม เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย นี่เรามงหรือคุบครับ ไม่คุบปะครับ คุบครับอุ้ย เอาเหี้ย กูแล้วทำไงดีครับ โป้งเขาให้ กูเตะทิ้งอย่างเดียว แล้วต่อยนี่ทำอะไรได้ ง้างต่อยง้างป่า เฮ้ย โกมาแล้วครับ โอ้ โกแตกครับ ตาลายไปแล้ว อ้าวเฮ้ย ไก่อนิเมต ไม่ใช่ทีมเรา บ่ายมันยิงมาตรงไหนวะเนี่ย เอางานละ เฮ้ยยิงแล้วเหรอ ยิงเหลือเปล่า โอ้เข้าอยู่ดี เฮ้ยเราฟังเรามีจุ๊บแจงสุดโหดว่ะยูนิค 100% นะครับน้อง ไปเลี้ยงลูกได้ไหม <laughs> เวลเท่าไหร่แล้วพี่ เวล6เองครับน้องเฮ้ยมันดอกมาแล้วนะ เอาเรื่องจัด เวล6เองครับน้องชาย เฮ้ย เรื่องว่ะอ๋อไม่ใช่จุ๊บแจง ไม่เป็นแบบเอ เวลเท่าไหร่ผม10เอน่าจะเวล100กว่า เย้ เป็นกูที่จริงใจครับไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ทำไมก็อยู่เวล6เหมือนเดิมวะ ไอ้สลัดผัก เฮ้ย คาร์บอย แจ็คเป็นคาร์บอย แบกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย แล้วก็พบ บนห้องคอยหายใจลดต้นคอหน่อยครับ เสียงหายใจแม่งหื่นจัด
What?